ไลค์และกดแชร์ไว้ด้วยครับ แหมจริงๆอะให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จช่วยกล้วยด้วย <laughs> นะโอ้ยรถมันสภาพดีจริงนะครับสภาพเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะ สินใจได้แล้วว่าชอบรถคันนี้จริงๆมันห้ามใจไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับก็สามารถติดต่อหาผู้ขายได้โดยตรงนะครับมีรายละเอียดข้อมูลทั้งรถและผู้ขายอยู่ในคลิปวิดีโอหรืออีกทีหนึ่งก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับ ถ้าเป็นรถสภาพเดิมๆจริงๆนะก็ให้มันเดิมกันไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรถมีอายุอานามแล้วนะผมส่วนตัวผมแนะนำนิดนึงนะ ถ้าบอกว่าหม้อน้ำปีเนียมเนี่ยก็คือหม้อน้ำอลูมิเนียมเนี่ย ถือว่าน่าสนใจนะครับรถมีอายุได้หม้อน้ำอลูมิเนียมนี่ช่วยเรื่องลดความร้อนเครื่องยนต์ได้จริงนะเออถ้าเจอประเภทที่เขาโฆษณาบอกว่าเปลี่ยนมาแล้วนี่ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่น่าสนใจนะท่านไปทำเองเปลี่ยนเองหมดอีกเยอะนะครับนะ กดติดตามทุกช่องทางของเราเอาไว้นะครับกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ครับ กาดได้ไปลองรถนะครับก็ลองดูสิ เหยียบติดเท้าไหมเครื่องแน่นไหมสะอึกไหมสำลักไหมนะครับเครื่องยังแน่นๆวิ่งดีเกาะถนนก็ตัดสินใจได้เลยครับ รถแบบนี้นะครับถ้าเรา ดูดูอย่างดีนะครับตรวจสอบอย่างดีละเอียดละออ ดีแล้วเนี่ยนะท่านจะได้รถที่เรียกว่ามาขับที่เรียกว่าสภาพดีมากๆนะมันช่วยท่านประหยัดในการไป maintenance เบื้องต้นนี่ได้หลายพันนะครับถึงหลักหมื่นเลยนะถ้าท่านดูเรื่องสีภายนอกภายในเครื่องยนต์ได้ ละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะครับ เจ้ารถคันนี้นี่มันให้ความรู้